ท่านพโยคาวาจรทั้งหลายสมรัดิเพื่อไปสู์สมณีน,นทั้งหมดคำว่าพโยคาวาจรก็รหมายถึงท่านที่ปฏิบัติเพื่อกรรมฐานตั้งใจปฏิบัติเพื่อประโสดาปฏิมักรหรือพระสดาปฏิผลแล่ในที่สุดของท่านก็ต้องการความเป็นพระอรหันต์อย่างนี้เรียกว่าพโยคาวาจร วันที่แนะนำวน้นี้ก็ยังเป็นที่เป,เป็นวันแรมสิบแรมสิบสามค่ำเดือนเจ็ดจำวันที่ไม่ได้จะเป็นวันที่สิบสิบสสิบสองก็ตามจำไม่ได้แน่เดือนมิถุนายนสองพันหรอยสามสิบเอ็ดวันนี้ก็ขอพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าเท่นะท่านรับฟังใหม่ กระโรดทราบ่าการเจริญพระกรรมฐานอันดับแรกจริงๆก่อนที่ท่านจะเริ่มภาวนาตอนนี้ขอทุกคนนึกถึงนิวรณ์ห้าก่อนนิวรณ์ห้ารายการที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำบัญญาให้ถอยหลังมีห้าอย่างคือนหนึ่งความรักในระหว่างเพี เห็นรักรูปสวยเสียงเพราะกินหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศสองความทโกรธความกโกรธความพยาบาทจองล้างจองพลานสามความง่วงสี่อารมณ์พุ่งสร้างเกินไปห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติทั้งห้ารายการน,นาี้เขาบรรดาแทมพุทธบวิัท ขอถือว่ายับยังอารมณ์จิตไปก่อน <c oughs> ว่าทั้งห้าอย่างนี้ขณะที่จะเรียนกรรมฐานจะไม่ยอมให้มีในใจของเราเด็กดขาดว่าถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งเกิดขึ้นจิตของท่านจะไม่มีสมาธิคำว่าชานไม่ต้องพูดกันเวลาไหนมีนวัห้าประการครอบคลุมใจ เวลานั้นจิตแพ้นิวอนสมาธิไม่มีเข้าใจตามนี้ด้วยแม้แต่ข้อใดข้อหนึ่งไม่ใช่ทั้งห้าข้อยิ่งแพ้ทั้งห้าข้อยิ่งเหลวไหลมากตั้งใจว่าเวลานี้เราจะไม่ยอมแพ้นิวรนแต่ถ้ว่าเลิกแล้วก็หวากันไปใหม่ความรักก็ความรักความโกรธก็ความโกรธอยากจะงว่วงก่อนนอน จิตอยคิดอะไรก็ตามใจชอบสงสัยก็ตามใจมันแต่ว่าเวลาที่จะเรินกรรมฐานพักชั่วคราวเอานิดเดียวจะทำสักห้านาทีสิบนาทีสาสินาทีหนึ่งชั่วโม,มงก็ตามใจชอบแต่ว่าเป็นเรื่องธรรมดาของจิตที่จิตคบกับนิวรณ์มาตั้งหลายอสงไขยกับมันก็ต้องแพ้มันบ้างจำไม่ว่าถ้าเวลาไหนแพ้มัน รู้โตขึ้นมาแล้วก็าร์ทัเริ่มประทัดขึ้นต้นสมัยก็หมดเรื่องกันไปก็ต้องแพ้บ้างชนะบ้างเป็นของธรรมดาชนะน้อยๆแพ้มากๆมกันนายเข้ากับแพ้กับชนะพอๆกันน่าเข้ากับชนะมากกว่าแพ้ตามเวลาที่ปฏิบัติไม่ช้าราก็ชินความเป็นชายก็เกิดหลังจากนั้นพอใจสบายแล้วก็เริ่มรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเขา้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกขณะที่รู้ลมให้ใจเข้าออกนี่ปล่อยไปตามสบายของร่างกายอย่าบังคับลมร่างกายจะให้ใจเบาและใจแรงก็ตามใจร่างกายอย่าไปบังคับหลังจากนั้นบรรดาแานพุทธบริษัทเมจิตเป็นสุข ให้ใจเข้านึกตามทภาวนาให้นึกตามมาพุทธให้ใจออกนึกตามมาโทสำหรับคำภาวนานี้ไม่จำกัดท่านบุญไดคล่องภาวนาอย่างไหนว่าอย่างนั้นได้ไม่ขัดข้องแต่การแนะนำขอแนะนำเอาง่ายที่สุดนั่นคือพุทโธให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโทบางท่านชำนาญในสัมมาระหังก็ได้อิทธิสุโกโตก็ได้อย่างไหนก็ได้ไม่ห้าม ถือว่าเป็นพุทธานุสติเหมือนกันรือสังขารนุสติก็ได้ธรรมานุสติก็ได้ตามใจชอบเมื่อรู้ลมให้ใจเข้าออกด้วยรู้คำภาวนานด้วยเพราะจิตเป็นสุขคําว่าอนุสติท่านแปลว่าตามนึกถึงพอเริ่มจิตเป็นสุขแล้วก็เริ่มนึกแบบนี้ไม่ต้องทําสมาธิเครียดพอใจสบายสบายไม่ต้องตึงเป่ง ให้จิตเมียลองคิดได้ก็นึกถึงความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายคนที่เกิดมาในโลกไม่ตายไม่มีเขาก็ตายเราก็ตายแต่ความตายไม่มีนี้ไม่เคยหมายจะมาอะไรก็ช่างให้เรามีความรู้สึกว่าอาจจะตายเดี๋ยวนี้ไว้เสมอแต่คิดอย่างนี้ไม่ยังอมืองอเท้านะทำงานตามปกติเพื่อยังไม่ตายจะได้อยู่เป็นสุข ถ้าตายแล้วก็แล้วกันไปเป็นการทำงานในหน้าที่ครบถ้วนเ <c oughs> มื่อนึกถึงความตายแล้วก็แล้วก็ต้องยึดว่าการตายคราวนี้การตายของ,นของคน <c oughs> ถ้าจิตเป็นบาปก็ลงบาใบยภูมสีคือ <c oughs> <c oughs> เป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์เิรันฉานเป็นต้นอาจจะเป็นทั้งสี่อย่าง ถ้าดีน้อยเป็นมนุษย์ถ้าดีมากหน่อยเป็นชาวดามีจิตเป็นชันไปปร่มจิตสอาจะกิเลสปนิพันธ์เราก็จะต้องกันนรกบาปทำมาแล้วเท่าไรก็ตามเราจะไม่ทำบาปใหม่แต่เราจะไม่ยอมให้บาปเก่าเข้าครอบงำจิตลากเราไปสู่ไบยภูมิไม่ยอมไปเราจะไปอย่างต่ำก็สวรรค์ อย่างกลางเราจะไปพรมโลกอย่างสูงสุดเราจะไปนิพพานทอานี้มันบาปมาแล้วจะทำยังไงก็ต้องการบาปสร้างกับแพงกัน้นนั่นคือสินห้ากับกำหนดสิบให้ครบถวนเขาว่ารวบไปเลยทั้งสินห้ากับกำหนดสิบบวกกันแล้วจะเป็นสิบเอ็ดจะเป็นสิบอข้อเป็นของไม่ยากหนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทรมานสัตว์สองไม่ลักทรัพย์ไม่โกงเขา 3. ไม่ปรพฤตผิดในกาม 4. ไม่ดื่มสุราเมรัยทางกายทางวาจาอีกสีขึ้นหนึ่งไม่พูดปดสองไม่พูดคำหยาบ 3. ไม่ส่อเสียดยุยงเขาแตกรล่ากัน 4. ไม่พูดวาจาเหลวไหลไรประโยชน์ อันนี้ทางด้านจิตใจหนึ่งไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดโดยไม่ชอบทำถ้าเขาไม่ให้โดยเมตตาเราไม่เอาแล้วก็ไม่อยากได้พอใจเฉพาะทรัพย์สินที่เราหามันได้โดยชอบทำสองความโกรธยังมีอยู่แต่ไม่จองล้างจองผันไม่พยาบาทใคร แตก็สายอมรับนับถือคำสอนพระพุทธเจ้าตรงยอมปฏิบัติตามทั้งหมดนี้เขาบรรดาแต่พุทธบริษัทต้องทําได้ต้องคิดว่าต้องทําได้ถ้าท่านบกพร่องข้อใดข้อหนึ่งถือว่าท่านยังเป็นเหยื่อของบายภูมิอยู่ทั้งบาปเก่าและบาปใหม่มันจะลงโทษท่านแต่ถ้าหากว่าท่านสามารถทำได้ครบถ้วน ึ้นชื่อว่าบาปเก่าๆลงโทษท่านไม่ได้บาปใหม่ของท่านไม่มีเมื่อทําจิตอย่างนี้แลว้วเพื่อความมั่นคงของจิตก็คือนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ทําทุกอย่างให้ทานรักษาสินเจริญภาวนาเราทําเพื่อพระิพานไม่ต้องการผลตอบแทนในชาติปัจจุบันถ้าปฏิบัติในรรบท1สิบละสินห้าบวกกันได้ก็ดี ยอมรับรัลถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ก็าตามนึกถึงความตายเป็นปกติก็ดีทรงลมหายใจเข้าออกกับภาวนาได้แบบสบ,บายๆก็าตามทุกคนทําได้อย่างนี้จิตจะมีความสุขในชาตินี้จะหาความทุกข์ได้ยากจะมีแต่อารมณ์สดชื่นไปที่ไหนก็เป็นที่รักของคนทุกคนคนส่วนใหญ่นอกจากคนเลวจริงๆเท่านั้นมันจะเกลียด ก็เป็นของธ่บรรดาพระพุทธเจ้าจอมคนดีก็ยังมีคนเกลียดแต่ว่าถ้าคนเลวเขาเกลียดแต่คนดีไม่เกลียดเราต้องการคนดีไปไหนก็ยังมีพวกมากเพื่อนมากที่มีอารมณ์เป็นสุขกวมความวาทั้งหมดนี้ที่ทำที่กล่าวมาแล้วนักปฏิบัติใหม่พยายามฝึกให้ได้เสราหดับท่านักปฏิบัติเก่าให้ทําตามนี้ ้เขียนคำว่ามรณะสติคือคําว่าเราจะต้องตายเขียนไม่ข้าที่นอนจะตายเมื่อไรก็ช่างมันอาจจะตายเดือนนี้ก็ได้เราจะได้มาประมาทชีวิตกันความทุกข์เคยหนึ่งนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์แล้วก็ต่อไปเราจะมีกําแพงกั้นอับายภูมิคืนหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่เพื่อพฤติกรรมสี่ไม่ดื่มสุรามีไร แล้วก็ห้าไม่พูดปดหกไม่พูดทำหยาบเจ็ดไม่พูดสอ่ดสอเสียดแปดไม่พูดเพ้อเจอเหลวไหลและประโยชน์เก้าไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครสิบไม่จองล้างจองผ่นใครสิบเอ็ดยอมรับนับถือพระเจ้าดีความเต็ียมใจจะปฏิบัติตามทุกอย่างเขียนไว้ตามนี้แล้วก็ที่สองเราตายเมื่อไรขอปฏิพันธ์เมือนั้นเขียนไว้ข้าที่นอนตื่นเมื่อไรดูเมื่อนั้น เราวันนี้เราจะไม่ละเมิดข้อนี้ทั้งหมดถ้าตื่นเช้ามาทุกอย่างที่เราเขียนไว้จะปฏิบัติให้ได้จะไม่มีทางละเมิดข้อใดข้อหนึ่งพอถึงเวลาจะนอนก็ดูใหม่ก็ดูใหม่ว่าไอ้สิ่งที่เราพูดไว้จะคิดไว้มันตรงตัวไหมถ้าเห็นว่ามีการทรงตัวจริงๆก็ใช้ได้วันต่อไปเราก็จะไม่ละเมิด ถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งที่พลาดพลัง้งเราคิดว่าในเวลาต่อไปเราจะไม่ยอมปฏิบัติตำนั้นไม่ความเราจะไม่ยอมแล้วเมื่อต่อไปจะทําให้ครบถ้วนใดๆถึงเวลาก่อนจะหลับเอาข้อวัดปฏิบัติที่เขียนไว้มันดูว่าวันนี้เราบกพร่องอะไรบ้างไปเห็นว่าบกพร่องก็คิดว่าวันพรุ่งนี้เราจะไม่ยอมบอกพร่องเด็ดขาด เมื่อเตื่นใหม่ๆก็มาอ่านตั้งใจว่าจะทำอย่างนั้นตรงถ้าทําแบบนี้ไม่ช้าจิตจะชินชินห้าบวกกับหมดสิทธิ์ท่านจะทรงได้ภายในสามเดือนถ้าทรงได้เมื่อไรก็หมายความว่าท่านไม่ต้องลงอบายภูมิสตอนนี้ก็มาพูดทั้งหลักการปฏิบัติเราปฏิบัติเพื่อพระนิพพาน ทุกคนนะจะตั้งใจปณิพันธ์จะไม่ไปก็ตามนาที่สุดมันต้องไปถ้าบุญบาร,รมียังอ่อนยังมีความเข้าใจผิดอยู่มากก็ยังไม่อยากไปถ้าถึงคราวาระเข้ามาถึงความเข้าใจถูกมีมากขึ้นก็ไปก็ลงความว่าความเข้าใจถูกคือบาร,รมีเต็มบาร,รมีท่านเรียกว่าเต็ม แต่คาว่าบารมีจริงๆพระพุทธเจ้าให้แปลว่ากําลังใจเต็มท่านนักปฏิบัติทุกคนต้องเขียนบารมีสิบไว้ข้างดินนอนตามที่ส่วนหนึ่งเขารู้สิทึกพ่าปานที่ท่านปฏิบัติมาท่านทําแบบนี้ท่านสั่งบอกว่าให้เขียนบารมีสิบไว้ข้างดินนอนส่วนนี้เขียนก่อนก็ต้องเขียนพราะยังพร่องอยู่ต้องเขียนเขียนเสร็จ แล้วก็ค่อยดูกันบารมีสิบต้องเขียนเหมือนกันเขียนตัวใหญ่ๆบารมีสิบอย่างก็คือหนึ่งทานบารมีการให้ทานสองศีลบารมีการรักษาศีลสาเนคขมารมีความอดใจสี่ปัญญาบารมีการรูรอบห้าวิยะบารมีมีความเพียรต่อสู้อุปสรรค หกขันติบารมีมีความอดทนเจสัจจะบารมีมีความจริงใจต่อสู้แน่8ปดอธิษฐานบารมีตั้งใจไว้10บเมตตาบารมีสร้างความรักให้เกิดขึ้นในคนณสัตว์สี่อเวกสิบอเวกขาบารมีวางเฉยตอนนี้สําหรับบารมีสิบอย่างเขียนไว้ข้านดีนอนตอนนี้ไปตอนเอาจริงกัน ก้าเข้าไปหาใกล้นิพานแล้วหรือว่าการจะทําทได้ไม่ได้ครบไม่ครบเป็นของธรรมดาใหม่ๆมันก็พลาดมาว่าถึงบาร,รมีสิสมมติว่าถ้าเราให้ทานเราให้ทานอย่างเดียวมันก็มีแค่ทาน,นบาร,รมีด้วยความจริงไม่อย่างนั้นเราให้ทานในบาร,รมีสิ์ต้องเข้ามาครบถ้วน อย่างการย้า้ทานเป็นทานานบรานบรมีแน่แต่การที่จะให้ทานได้ก็จะต้องเป็นขอโทษขอเวลานิดหน่อยการย้ายทานได้จริงๆก็ต้องมีเหตุสองอย่างคือว่ามีความรักหรือว่าความสงสารนี่ก่อนที่จะย้ทานจริงๆก็ต้องมีเมตตาความรักถ้าเราไม่รักเราก็ไปให้ เราไม่สงสารแล้วก็ไม่ให้ฉะนั้นการให้ทานนอกจากมีทานบารมีแล้วก็มีเมตตาบารมีเขาบวกในเมื่อมีเมตตาบารมีเขาบวกแล้วต่อไปก็ดูศิลบารมีเวลาให้ทานเรามีศินบารมีไหมต้องคิดว่าเวลาที่เราให้ทานเรามีจิตเมตตาในบุคคลบุคคลและสายคนนั้นคำว่าสีลก็หมายถึงมีเมตตาเป็นพื้นฐานคิดจะทำลายเขา คิดจะรักเขาคิดจะแย่งเขาคิดจะฆ่าเขาคิดจะแย่งคนรักเขาคิดจะโกหกอันนี้ไม่มีในคนที่เราจะให้ทานเราตั้งใจให้ดีเฉะนั้นเวลานั้นสินห้าประการใน้กระมดสิบไม่ก็มีครบในการให้ทานเพราะว่าคนที่เราจะให้หนึ่งเราไม่คิดจะฆ่าเขาเป็นต้นแล้วก็ต่อไปที่ว่าในเมื่อเรามีศีลบารมีแล้วมาดูเนคขมบารมีมีไหม นี่คามาบร,รมีคือการอดใจในการอารมณ์ก็รวมความในขณนะนั้นที่เราให้ทานอารมณ์นิวรณ์ห้าเราไม่มีหนึ่งความรักระวังเพศไม่ที่คนที่เราให้ใหญ่จะได้เขาเป็นพัญญาสาม,มีไม่มีสองความโกรธไม่มีสามความว่วงไม่มีห่วงให้ทานไม่ได้ เสียลงรฟุ้งซ่านคิดไม่ให้จะไม่ให้ให้จะไม่ให้ไม่มีห้าสงสัยว่าเขาจะเอาทรัพย์สินแล้วไปไหนไม่มีเราตั้งใจให้ด้วยความเมตตาปาิสีสงเคราะห์ตอนนี้ปัญญาบาร,รมีปัญญาบาร,รมีมีไหมเขาต้องตอบว่ามีการให้ทานเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดความรักระหว่างผู้ให้กับผู้รักคนรับทานย่อมให้ในคนผู้ให้ทาน คนให้ทานมีจิตสงเคราะห์บุคคลว่าผู้รับแต่เมื่อผู้ให้มีคนรักให้คนหนึ่งเขาก็รักคนหนึ่งแต่คนคนนั้นมีพวกมีพ้องมีพี่มีน้องมีญาติเราให้คนไหนกลุ่มคนและกลุ่มคนพวกนั้นก็รักเรารวมความรวมความว่าเรามีคนรักหลายคนในเมื่อเรามีคนรักหลายคนแล้วก็มีความสุขไปไหนมีแต่คนรักเวลานั้นก็มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใส ฉะนั้นการให้ทานที่ว่าเป็นผู้มีปัญญาในเวลานั้นจะเป็นผู้มีปัญญาครบถ้วนวิทยาบาร,รมีถ้าต่อมาก็เป็นวิทยาบาร,รมีมีไหมวิทยาบาร,รมีก็หมายความอดพยายามตั้งใจต่อสู้กับอุปสรสครคอุปสรรคในการให้ทานคือความกระหนี่ขี้เหนียวทรัพย์สินที่เราหามาได้ยากเราจะให้เขาบางทีเราไม่อยากให้ แต่ต้องใสมีความเพียรต่อสู้ประสักห้ามหันความตณีขี้เหนียวเพราะสปัญญาบารมีช่วยให้เห็นว่าการช่วยเขาเป็นการช่วยตัวเองให้มีความสุขก็มีคนรักมากเวลานั้นก็ถือมีวิทยาบารมีด้วยคันติบารมีเรามีไหมคันติคือความอดทนทรัพย์สินต่างที่หามาได้รับหาด้วยความเหนื่อยยากถ้าเราแบ่งไปก็ตัดความเหนื่อยให้เขาไป ทรัพยินพยหา,ามาให้เราได้ก็ไม่สารย์ที่เราจะใช้เคร้ทนมันก็ไม่ครบดังนั้นความอดทนในการตั้งใจจะให้เพียงจะให้ก็สนติก็อดใจให้เพิ่มเป็นการรักษาเมตตาบารมีและปัญญาบารมีอันนี้ปัญญาบารมีเขาช่วยปัญญาบารมีเขาช่วยเกิดคันติความอดทนอดกลั้นให้เถอะขอมันน้อยไปหน่อยเราทําเพิ่มใหม่ได้ การตามเพิ่มใหม่ต้องใช้กำลังกายต้องใั้กำลังปรรัญญาต้องใช้กำลังทรัพย์แต่ว่าเราก็ทำร่วงความเราก็มีคันติบารมีด้วยทนี้สัจจะบารมีมีไหมสัจจะบารมีเพราะตัวปรรัญญาตั้งใจคิดว่าถ้าให้ทานะจะไปมีมิตรที่ดีคนแทนที่เป็นศัตรูร้อยเปอร์เซ็นก็ไม่เป็นแล้ว คนบางคนอาจจะอากขัญญยูไม่รู้ขุนคนเป็นของธรรมดาอย่าว่าพระพุทธเจ้าเมตตาในทวทัตโยทัตก็อากตัญอยู่ก็มีส่วนน้อยแต่นคนที่มีส่วนดีมีมากจะนั้นการตั้งใจคิดว่าจะให้ก็ให้จริงตามนั้นไม่เปลี่ยนแปลงเป็นสัจจะบารมีทำี้อธิษฐานนบารมีคิดว่าถ้าเราให้เราตั้งใจคิดว่าเราจะต้องเป็นคนมีทาน ต้องเป็นคนมีศีลจะต้องเป็นคนมีการเจริญภาวนาเราตั้งใจจะทำนี้เราทำจริงตามว่าไปอธิษฐานบารรมีการตั้งใจไว้เตรียมตอนนี้เมาเบิขาการให้ทานนั้นเป็นการเบียดเบียนตัวเองชัดให้แล้วทรัพย์สินน้อยลงไปกำลังใจก็เขาช่วยก็ปัญญาบาร,รมีเขาช่วยช่างเถอะไม่เป็นไรให้เขาแล้วก็เลยกันไปวางเฉยไว คนที่รับทานจากเราจะรู้คุณไม่รู้คุณก็เป็นเรื่องของเขาเราต้องการจุดเดี่ยวคือสวรรค์หรืวอว่าพรหมโลกแอนิพพานเราตั้งใจเฉพาะไปเฉพาะส่วนที่สูงเท่านั้นก็อาจจะพูดเร็วไปหน่อยเพราะไม่มีไม่มีการเตรียมตัวมาก็ขอย้ำว่าเรื่องบารมีขอย้ำอีกเที่ยวเวลาที่ห้านาทีทุกคนมีอนุสติครบถ้วนแล้ว ให้เขียนบารมีสิบไว้ข้างที่นอนคือหนึ่งทานบารมีสองศีลบารมีสามเนคขมบารมีสี่ปัญญาบารมีห้าวิทยบารมีหกคันติบารมีเจ็ดสัจจะบารมีแปดอธิษฐานบารมีเก้าเมตตาบารมีสิบอุเบขาบารมี มลืมตาขึ้นจากที่นอนให้ดูบรารมีสิบรายการว่าวันนี้ทั้งวันเราจะทรงบารมีสิบให้ครบก่อนจะหลับก็ทรงบรารมีใหม่ให้ขออนุญาตดื่มน้ำนิดหนึ่งก่อนจะหลับก็ตรวจดูใหม่ว่าวันนี้ทั้งวันเราบกพร่องในบรารมีข้อไหนบ้าง นี่ก็ว่ากันไปทังบารมีสิบ <c oughs> มาพูดถั้งการปฏิบัติบารมีสิบย้อนอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้อาจจะเร็วไปไม่มีการเตรียมตัวมาก็คลอกแค็งหนังสือก็ไม่ได้เขียนมาด้วย <c oughs> ที่พูดเนี่ยไม่ได้เขียนหนังสือขอตั้งตนว่าถ้าเราจะให้ทานก็ดีรักษาสิ่งก็ดีจเจริญภาวนาก็ตาม ทุกอย่างที่ทำเริ่มต้นท่านลงมือทำได้นั่นคือบารมีสิบครบถ้วนจนนการเจริญบารมีสิบไม่จำเป็นต้องไปไล่เดียดหนึ่งสองสามสี่ห้าถึงสิบให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งบารมีสิบท่านจะครบถ้วนถ้าบารมีสิบครบถ้วนอย่างอ่อนท่านจะเป็นมาโสดากับสีทาคามีได้ถ้าบารมีสิบเต็มครบถ้วนอย่างกลางจะเป็นพระนาคามีได้ ถ้าเป็นปรมัตบารมีคือเต็มอย่างยิ่งจะเป็นพระอรหันต์ที่ีปฏิบัติก็สมมติว่าการให้ทานอย่างเดียวการให้ทานอย่างเดียวเป็นทานบารมีตอนนี้ในเมื่อมีทานบารมีแล้วก็ต้องมาดูว่าเมื่อมีทานบารมีอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วนะอย่างเนื้อนี่บารมีอีกเก้าจะมีไหมก็ต้องมาพิสูจน์ดูว่าการให้ทานได้เพราะไม่ตา เมตตาความรักกนนาความสงสารแสดงว่าการให้ทานเราก็มีเมตตาบารมีเข้าควบถ้าขาดเมตตารเราให้ไม่ได้มีการให้ทานมีสินไหมก็ต้องนึกว่าขณะที่ให้ทานสินข้อไหนขาดบ้างไม่มีขาดเลยการคิดจะฆ่าเขาที่เกิโมยเขาจะแย่งความรักเขาไม่มีกรวควาาเราก็มีสินบารมีด้วย นี่การให้ทานมีเนคขมะบารมีไหมเนคขมะบารมีไหมการอดใจในในกรรมในนิวรณ์ห้าประการก็ดูว่าขณะที่ให้ทานอยญ่จะแต่งงนานคนรับทานไหมไม่มีเป็นต้นแสดงว่าให้การให้ทานก็มีเนคขมะบารมีด้วยนี่การให้ทานมีปัญญาบารมีไหมก็ต้องคิดว่าคนไร้ปัญญาให้ทานไม่ได้ คนให้ทานได้คือคนมีปัญญาเพราะการให้ทานเป็นปัจจัยเกิดความรักเป็นปัจจัยเกิดความสุขเราให้เขาเขารักเราเราให้ใครคนใดคนหนึ่งคนนั้นมีพวกมีพ้พองกี่คนเขารักเราในเมื่อเรามีคนรักมากแล้วก็มีความสุขมากที่เวลามันก็จะหมดก็พอดีอยูแล้วในการให้ทานมีวิยะบาร,รมีไหมก็ต้องมีด้วย ก็นั่นคือว่าการให้ทานต้องตัดชิ้นใจต่อสู้กับความตนีความหงแหนเมื่อการทําอย่างนี้ต้องสู้กันด้วยความเพียรแสดงว่ามีวิทยาะบารมีด้วยการให้ทานมีคันติบารมีไหมเวลามันจะหมดการอดทนอดใจต้องมีแน่คันติความอดทนไม่มีให้ทานไม่ได้เพราะทรัพย์สินต้องเสียไปต้องอดใจอดทนแลการให้ทานมีสัจจะบารมีไหมต้องมี พราเราเป็นนักปฏิบัติกรรมฐานต้องมีทั้งฐานทัง้งศีลทั้งภาวนาการให้ทานเป็นสัจจะอันหนึ่งที่เราจะมีไว้ในการเจริญกรรมฐานเพื่อการทำลายโลภความโลภก,การให้ทานมีอธิษฐานบารมีไว้ก็ต้องตอบอว่ามีเพราะอธิฐานบารมีคือการตั้งใจเราตั้งใจจะปนิพานเนี่ยต้องตัดความโลภด้วยการให้ทานตัดความโกรธด้วยการรักษาศีล สร้างปัญญ,ญาเกิดด้วยการเจริญภาวนาต้องมียิ่การให้ทานมิเบคขาบรมีไหมก็ต้องตอบว่ามีความวางเฉยให้ทานไปแล้วไม่นึกเสียดาดไม่นึกอยากจะได้ดึงเอากลับมาใหม่โดยไม่หวังผลตอบแทนเขาจะทําปฏิบัติยังไงเป็นเรื่องของเขาไม่ต้องการผลผลผลตอบแทนเราต้องการอย่างเดียวคือผลได้แก่พระนิพพานเพราะการให้ทานอรับ,บนรดาท่านพุทธบริษัท มันก็ต้องรีบพูดเร็วเพราะเวลาจะหมดและเวลาไม่ถึงครึ่งนาทีก็ต้องขอยุติวัตเพียรตนนัวนี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดบรรดาธิาพุษธสาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี